เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย ไงดูนะ กินเห็นเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะ เห็นออโต้กินเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ ไทยไทยไทย
เอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้บืนนี่ถือกันเลย
โอ้
ถือกันแล้วถือข้างมันนะ ถือข้างมัน
โอ้
ไปหยอกเลยมือตา มือตาใช่ไหมนะกายใช่ไหมมันหิดมาหิดมานะ
ตอนนี้ก็ ไปหาเราหวยเฮาก็ได้ ทีมงานหนึ่งกับ กลางร่างกระต่ายและกระต่ายเพิ่นว่า <laughs> มือก่อนเท่าไหร่แล้วบ่ได้ก็เลยถอยเหมือนนี้เหมือนนี้ก็เลย ป้าให้เพิ่นไล่ เฮาไปรอหวยกับม้ากับทีมงานนะ รอหวยหายิงนกยิงหนู ยิงกระเล่นไปทางนั้นแหละทุกคน การหาอยู่หากินบ้านเฮานะ บ่ได้ขึ้นป่า ใหญ่ก็รอป่าแถวบ้านนี่แหละพอได้กิน
บ่าวบอลมาแล้วบ่าวบอล
มาแล้วมาแล้ว
ได้ได้พ่อ
<laughs> ไป อันนั้นก็ หางหนูบ่ พอแล้วทุกคนพอแล้ว หมาเห่ากิน โกดไม่นอน ไหน
โอ้ย
ฮะ
เนี่ยเขียวอยู่
เหี่ยเขียวๆ
โอ้ย
หางนี่นะแล้วก็
แต่ว่า โกดคือยาวแถวนี้
นี่ก็ท่อนนี่
บ่
เนี่ยเขียวอยู่ในช่องนู้น มันในเฮาเราไปจะพลาดหาตัวนี้
อีดำอีดำเห็นแล้วอีดำพอแล้ว โอ้ อยู่ในอยู่สองบ่เห็นครับไม่แต่หาไม้แง่เลยตัวนี้ เดี๋ยวหาไม้แง่ก่อนทุกคน เอา โกนไม่ล้มก็ตัดลงมานะ <coughs> นี่อันนี้ งูมันหลวงกันนะเขาต้องอัดท่านี้อย่ามันแลนมาแจนี่ เพราะว่า <coughs> เวลาแง่ค่ะมันมี หนูออกมาจริงๆเนี่ยมันสิแลนกลายมาแจนี่ต้องอัดไว้อย่ามันเข้าปองนะ อัดไว้ หมอนมันไปค่ะนะ
อันนั้นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาคักๆก่อน เดี๋ยวมันมุน อืมคือจะบ่บ่ไปหรอกเนาะ
เออ ให้มันชุบเอาตบจะโกนตบมันจะโกนน่ะ ห้องไปมาเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอา
โอ้ยไปพูดน้าเดี๋ยวนี้
เอาแล้วเอาตัวใหญ่หนึ่งตัวใหญ่หนึ่งเห็นหัวพ่อเรากิน นั่น
เห็นไหม
นี่นี่ นี่ ใหญ่ด้วยนะ กินเห็นเลยเนาะเอ๊ะเอ๊ะ เห็นหัวโตกินเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ โอ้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 
เออ มันยาก
พอแล้วอีดำพอแล้ว
พอพอมันดึงหูมันนะ
อีดำ ฮะฮะ พอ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  พอ
อ่าปะปะได้เลยนี่ ปะเออ
อืม
ได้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 
เอามันมันทุกคนเต็มแรงมาแล้ว <laughs> เต็มแรงมาแล้วเอา ไปต่อปะนี่ บ่พลาด พอกลได้คือว่าเรียบร้อยแล้วกันเงียได้นะ เอา ไปต่อไปต่อปะนี่ มาก็มีกำลังไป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 มันไป
เออได้ได้
จุ๊บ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 ไป ฮะ
นกมาแบบนี้
หรือว่านกขุมบ่
นำนำกิน เห็นเขาน่าบินมาเลย
เออ ได้ยินเสียงเห่าบาดหนึ่ง ยันเห่านกวะจัก อย่าว่ามันบินขึ้นไป
จากนี้หนูโคตร เนี่ยหวานหนึ่งด่าเลย
ไปไปไปต่อไปต่อ เออเออจุ๊บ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  มันเห่ากินเห็นบ่ว่าเห่ายัง กลับมาบ่ทันนะ ได้ยินเสียงเห่าบาดหนึ่ง เห่านกบ่หรือเห่าหยังนี่แหละ คันโน้เนี่ยมันต้องเห่าโกนหรือว่าเห่าหู อันนี้บ่มีหูบ่มีโกนมีแต่ ผดไม้ล้มนักเทื่อพ่อนกนั่นแหละมันเห่านกเลยไป ถ้ารุ่นติดตามเบิ่ง ไปเรื่อยๆทุกคน เลาะป่าเลาะหวยมานี่กับทีมงานน้องมา ออกหากินยามแรง ใช่ใช่ใช่
นี่นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
โอ้บืนนี่ถือกันเลย
โอ้
ถือกันแล้วถือข้างมันนะ ถือข้างมัน
โอ้
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้
มันยัง
อะไร
มันยังใกล้เลยก็มาถือแค่
เฮ้ย
มาทำ
เฮ้ย
เฮ้
ยัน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 เร็ว ถือคางถือคาง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ นั่นถือแล้วถือแล้วหมอนะฮะ ยัดไปไว้ยัดไปไว้ยัดไปไว้ อันนี้เกิดบริเน่ครับเฮ้ย
เฮ้ ถือแล้วโอ้โห
เฮ้ย ยัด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 
แล้วหมอเป่าแล้ว
หมอแดงถือเปล่าแล้ว
มาหยอกเลยมือตา มือตาใช่ไหมนะไก่ใช่ไหมมันเห็ดนะผิดมานะ
อ๋อถือขางมัน ถือขางมัน คุณฮอนแอลใส่คุณอ่ะ ไว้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  ถือไล่ลูกเลยเด้อนะคุณอ่ะ โอ้ โหดอันนี้ฮะ ไว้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  ยิงข้าวเขาบริเน่ได้กินกันได้ โอ้ลูกเต็มเต็มขางมัน อ๋อ
เจ้าเจ้ายิงไกล
ถือเป่าเลยเขาก็ได้
ยิงไกลเขายิงไกลยิงกันแล้ว
ถือเป่าเลยเอาเดี๋ยวยัดก่อนทุกคน
เอาปืนไปตาย
เอา ยิงข้าวกันนี่อ้าวบริติดว่ะ ไว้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 จนนั้นสิไปก่อนนะนะ โอ้เขาบริแน่เลยกินนี่ ไว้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 
อะไรกันเลย
ยกคอตั้งอยู่นะ บ่ถืออีกเลย
โอ้ ลึกแท้จะได้กับเฝ้าหมากูจะรอกินหน่อยเฮ้
ยัดเอายัดเอาเดี๋ยวคุณยัดก่อน
เฮ้เฮ้ เฮ้
เดี๋ยวยัดก่อน
มันถึกแล้วงูนั่นหุ่น ไอ้มันลำคอมันน่ะ
มันบ่ถือ กระดูกมันมันถือขา
มันถึกบอลมันพึ่งนั่น โอ้มันยิงมันนี่ก็ถึกเมื่อกี้นี่ฮะ เลือดแตกอยู่
ได้เลยทุกคน
ยิงจนเมื่อย
ยิงจนเมื่อยสี่บาทห้าบาททุกคนเปลี่ยนลูกใหม่แล้วยิงบ่ถือ ตะกี้นะยิงลูกน้อย มื้อนี้ก็เลยไปซื้อลูกใหญ่มาลองเบิ่งว่ะ ลองเปลี่ยนเบอร์ ลองเปลี่ยนเบอร์เป็นลูกสีใหญ่ขึ้นจักหน่อยว่ะ ยิงบ่ถือ สงสัยสิได้กลับไปยิงลูกน้อยคือเก่าทุกคนเลย นี่ ซื้อมาตั้งหลายพันซื้อมา เดี๋ยวสิให้เบิ่งลูกมันใหญ่ทำใด สงสัยจะได้ยิงลูกน้อยคือเก่าแหละ
อืมสงสัยที่ได้ตังค์ใหม่แหละ
นี่ ลูกก็ได้ มันก็ธรรมดาได้บ่ใหญ่ปานใด ตะกี้นะเขายิงลูกน้อยกว่านี้ตะกี้นะถึก แต่อยากยิงเบอร์ใหญ่ว่ะลองเบิ่ง ยิงเบอร์ใหญ่มันแห้งบ่ถึกโอ้ย เดี๋ยวรอไปอีกทุกคน รอขึ้นไปตามสายหัวพุ่นแหละ
มันก็เศร้าได้แบบนี้
เริ่มก็เริ่มนิ่งในจักหน่อยมานี่ เพื่อได้เพิ่มนะเพื่อได้กระเล่นเพื่อได้นูเพิ่มอีกถ้าก็ได้นูตัวหนึ่งงูเห่าตัวหนึ่ง พอดีเป็นสองแต้มมานี่ฮะสองหางไปเดี๋ยวรอไปอีกทุกคนมานี่ มากันถึงเจ็บเลยตัวหนึ่ง มาแดงถึงงูเห่าเป่าตา
บ่เซียนนะหมา
แต่ว่ามาดำนี่เสียดแหละมาดำนี่
เซียนคือมาดำนี่บ่ย่าน
ไปเดี๋ยวรอรอขึ้นไปแถวเทิงหมดละ กินนี่ก็ได้นก กระแทกด้วยว่านก หัวจุกตัวหนึ่งทุกคนได้เพิ่มนะเขามากินหมักใหม่ เขากินหมักขี้เหล้า หมักขี้เหล้าหมักสะเลานะ มันสุกนะ แต่ จะไปทางไหนยิงแต่ก็ได้แตกไปเบิดแต่พันมา ส่วนมาร์กตัวหนึ่งก็ เจ็บตาแต่มาได้ เจ็บตาเลย เนาะ ถืองูเห่าเป่าตาคน นี่เจ็บตาแล้วถึงงูเห่าเป่าตาหวักแดง แล้วก็จักหน่อยก็รอกลับทุกคน เริ่มค่ำเลยประมาณสามโมงปลายสี่โมงเลยตอนนี้ก็ได้ มากะเจ็บตาเลยมันตาซึมซึมอยู่ มันลมแห้งโอ้ เบิ่งลมโอ้โอ้ โอ้ลมก็ลม ก็เล่นกับพ่อเห็นนกกับบ่ค่อยเห็น รอมากันมาพอกันนกกินหมากไม้กกเดียวนกน้อยนะ ไปเดี๋ยวรอกลับก่อนมานี่มันสิได้ยังเพิ่มแต่ว่าเขาได้ หนูตัวหนึ่งงูเห่าตัวหนึ่งแล้วก็นกจุกตัวหนึ่ง อาหารแดงมานี่ไปเดี๋ยวรอกลับขึ้นเมื่อพอแล้วมานี่
คือบ่แม่นกันเล่นอยู่
เฮ้ย
เห็นป่ะ
เห็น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 
คือตกเลยได้
มันถือขามันที่
บ่
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลงแล้วลงแล้ว
โอ้ยกินก้นใช่เนาะ คือเยอะ
เอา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  เฮ้ยอีดำอีดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อีดำ ฮ่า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  ฮ่า ไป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  อืม <laughs> เอาเดี๋ยวเพิ่มอีกตัวหนึ่งกระเล่นมาเลยทุกคนเลย นี่เด้ ได้แล้ว
คือใคร
ยิงยัง เฮ้ย ทีมงานยิงแล้วยิงแล้วโอ้ยยิงนะ อยู่ไทย โอ้ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่มอีกแล้ว โอ้ยิงไม่ใช่นะฮะ
แต้มเท่าไรนี่ ไปจริงดิ
เออ คือโมได้ดังแล้วค่อยๆนี่
เออหยาดคอยเนาะ
เออ อ๋อมัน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 เข้า
เออแสดงว่าหยาดแห้งนะ ถ้าหยาดคอยมันบ่ฟาดนะ
เอา เดี๋ยวเพิ่มนะทุกคน
บักชูนี่ยังบ่ฟาดนะ
ไปเดี๋ยวรอกราฟขึ้นเมื่อพอได้เพื่อได้เพิ่มอีกนะ รอกลับมานี่ทุกคนขึ้นมาแต่ห่วยพี่ห่วยแหละเดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานลายกระต่ายนะว่า มานอยู่บ่ <laughs> แต่ว่าเฮาสุดก่อนมาไล่บ่เห็น ก็เลยบ่ได้ ถ่ายทุกคนเบิ่ง ไปหล่อยิงนกยิงหนู มื้อนี้ทีมงานมันซ้ำอีกรอบสอง ท้าลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิมานอยู่บ่มื้อนี้ มาไกลแต่ได้เพิ่นมาก็ได้ ได้ยินว่าเป็นเซียนกระต่ายอีก ต่างหากแต่ได้ก็ลุ้นนำกันไปเบิ่งอยู่เที่ยงพุ่นแหละได้บ่ได้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อยไหลแล้วบ่ได้พากันเมื่อปะแล้วจัก <laughs> ฮะ
เขาเรากระต่ายออกมาพี่บ่นี่
อะไร
โอ้ย กระต่ายปุ๊บมาพี่แล้วกระต่ายนี่
วะ
เนี่ยแท้ๆนี่
มาดมกลิ่นอยู่นี่
มามันที่ดมกินทั้งในเดินนั่นนี่นะ
ฮะ เวียนไปเวียนมาอยู่นี่
กระต่ายปุ๊บแล้วกระต่ายนี่คือเขาพ่อแล้วนี่ เขาพ่อมันแล้วนี่
แต่บ่ว่าสิได้หรือบ่ได้
อืม มันปุ๊บมาพี่กระต่ายเลยนี่
มาดมกลิ่นมาน้ำกลิ่นอยู่นี่
แต่มันจะดมกินไม่ใช่มันมาเลยทีหนึ่ง
งั้นแล้วจังวะ มาแดงเลยกินนะพุ่น
มันเต้นไวแล้วมันน้ำบ่ทันกระต่ายนะมันเต้นไปกินมันข้ามไปเลย
พุ่นเขาคนอ้ออยู่พุ่น อืม มาหอเที่ยงแล้วบัดนี้ อย่างไรอันไรกระต่ายนะ
อะไรพี่ยังมองคือพี่ยังนี่
เห็นไหม
ตามไปซับ
ตามไปซับ
โอ้โหคะแนนเอาดางตัวนี้ไปเยอะ
ถือข้างแน่
ก็ถือกันเลย ผู้โน่นปะนะผู้ โน่นเข้มชวนน้อยบน มันยังเคยพ่อเลยนะ
เออ
ปลาจิกน้อย
เดี๋ยวปลาติ้วนะบ่
เออ
มันปบขึ้นมาแล้วมารุดหรอมาน้ำอยู่
มาทางไหน
อยู่ให้หน้าเฮ้
มาทางไหน
มันปบขึ้นมาพี่บ่
เข้าชวนน้อย
เขาซะหน่อย จะว่ามันจะว่ามันขึ้นมาพี่พอมาน้ำในให้หน้านี่อีกรอบหนึ่งมากินนี่
บอกได้ยังแม่เข้าชวนน้อยนะ
เอ สรุปว่าไล่ถือจบเจือแต่บ่ได้
โอ้ปากเนี่ย เดี๋ยวว่าดังจะเคยไล่เคยได้อะไรจะดอกดังหากามาใหม่
โก
จากนี่ขอดังนี่ไปไล่มันจะไปใส่
เบิ่งคือว่าตาบักใหญ่นี่
ใหญ่เพียงมันบลมหัวมัน
บ่ล้มหัวมัน
มันจะปีนไง
เออ โก สรุปว่าไล่ถึกไล่ถึกจุดคักแน่แต่บ่ได้ โอ้ย
มันก็
เอา คือว่าทีมงานไล่กระต่ายก็ไล่ถึกจบเจือแต่ว่า นางบ่ได้เรื่อง ไล่ถึกจุด เอาเฮากะเดี๋ยว
ยันแม่นแล้วยังมันแล่นแม่งทางไหหน้าพี่
เห็ดครัวก่อน เห็ดครัวงูกับอันนกอย่างนี้นะพอได้กินนะ แต่ทีมงานไล่กระต่ายก็ไล่ถึกแต่ว่าบ่ได้โต
โอ้ยจิใจไปจังไปกองเขามันก็ได้ละหนูนั่นนะ
ไปไปไปหน้าผาไป
เนี่ยว่าดังเคยไล่อย่างไรดังเคยไล่ขาด ก็พอจักว่าดังเขาทีนะพอเอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไปมันจะไปใส่
ตาตายยังไง
กระต่ายเขาของมันเขาหมองมัน
โอ้ย
ใครก็บ่ได้หยัง
ใครกว่าผมไปนะ
เออ
ใครกว่า
ไป
นอนอยู่กันซื่อๆพอได้กิน
เออ
หาไว้มือว่าง
ไม่เปียกเปียก
เวลาเฮ็ดเวียกบ่บ่มีเวลาไปหากิน
บ่เขาตัดอ้อยเบิดตัวนั้นอยู่มน
อืมได้หนูกดทั้งหลาย
แม่นกกดมันแปดเลย นกกดนกเข้าแถวนี้เคยกลัวแล้วเมื่อไรอยู่บ้านแถวบ้านเนาะ
กว้างมันเนาะ
กวาง ย่างกับสัตว์มันบ่หลาย
เอานี่ ได้คนละถุง ได้อยู่คาบหนึ่งทุกคนหากัน ผักขัวหรือว่าผักอ้อผักแกงกันพอได้กิน อิ่มอยู่ครอบครัวหนึ่งนะ เนาะเดี๋ยวเดินทางกลับเมืองเอากันได้บัดนี้ ตะเวนกับพอดีตก บ่เห็นหน่วยตะเวนล่ะ เอากลับเฮือนก่อนบัดนี้เฮาก็ได้ กลับมาฮอดเฮือนล่ะอ่าลูกสาวแอดูดนมจุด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  <laughs> ใช่ปะ ใช่ปะ <laughs> ใช่แม่นะ ใช่แม่
ได้ออก
ยังบ่ทันเฮ็ดกินปะ
ยัง
เดี๋ยวเฮ็ดกินกันทุกคนครับว่าบ่ทันเฮ็ดกินเฮาก็เฮ็ดกินนะ พอดีเดี๋ยว เอาในนี้มาลาบใส่กัน เฮ็ดลาบมาน่ะกิน พอดีลูกสาวติดไฟไว้หรือแม่ติดไว้นี่
เอาเลย
นะ เดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวหาเสร็จลาบกระเล่นหรือว่าลาบกระหอกกระหอกหน่อย นะ ได้มามื้อเช้านี้เฮาก็ได้ตัวหนึงได้อยู่ลุง มื้อนี้ก็ได้กับทีมงานอีกนะพอดีมาเพิ่มนะ ที่ลาบกระเล่นลาบเนี่ยผักผักผักขัวลาบโคตรโคตรเลยนะ แซ่บพวกหนูพวกพวกนกกับงูเนี่ยนกเขาใหญ่นะเอาไว้มื้อเช้ามื้อเช้า เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวลาบ ลาบมันกิน เดี๋ยวเห็ดละผักไปครัวเอาไว้ทุกคน หาสกิมันที่ซ่ามันเลิกละ นี่แล้วแล้วทุกคนลาบ ประมาณถ้วยหนึ่งนะ แซ่บเลยแหละคมๆจังหน่อยคมๆสมๆจังหน่อยทุกคน ลาบแบบอบโผดเลยเลย เดี๋ยวซีมมันก่อน แซ่บนี่สิอาหารป่าทุกคน ของป่าอ่ะเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนมาดิ กินลาบนี่แหละ ตอนนี้เอาไปเมื่ออื่น ตอนนี้ แล้วแล้วทุกคนลาบเอาอันนี้ก็ของกิน เก่าบางบางที่อย่างนะมันเรือ กินบูเบิดมันของเรือหรอกกินของกินบูเบิดก็มีแจวแต่ว่าขาดผักทุกคนนี่ วันนี้ผักเบิดล่ะเดี๋ยวไปเบิ่งลูกสาวกับแม่บ้านเขาก่อน เห็นไหมอยู่ในเฮือน นี่ เห็นจังได้ฮะ ฮะ กินข้าวเป็นจังไง
อืมอยากนอนพักผ่อนนอนนะคะ
ฮะ
นอนหนาวๆอยู่นี่อยากนอนพักผ่อน
เป็นจังไง มันร้อนหนาวซักบ่ยาน ซักเหรอ
เอา
บ่อยากซักยา อืม ไปกินข้าว บ่บ่กินบ่ หึ
กินบ่กินบ่
กินส่วงเราใด นี่กินแล้วเศร้าไข่เลยได้ ไปออกไปกินไป
เอากินเนี่ย
กินข้าว
นอนนอนนอนหนาวยังกินข้าว
เออฮ้อนๆหนาวๆกินลงไปแล้วเศร้าดอกขาวอีก ไปไป ลุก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  ไปนะ
ไปแม่อีลาไปกินข้าวนะไปเออไป
ไป เออไปนี่ลูกสาวก็ไปละอ่านดิไปลุกเลยนะลุกไปแม่ลุกไปเร็วๆ
เอ อสิไปอยู่ดอกค่อยค่อย
ไปไหน
สินอนแล้ว
ไปไหน เศร้าไข่ได้ ไปไหน
ไปแม่
ไปไป ออกมาออกมาออกมา ออกมาเร็วๆพูดลูกสาวก็ได้ ออกมาไว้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  ระวังมันสิแตกโทรศัพท์นะ เออมามาเอื้อนแม่ออกมาเร็วๆอ่ะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคน เพิ่นว่าฮ้อนๆหนาวๆคือสิเป็นไข้แต่ว่าเอาให้มันกินข้าวนะอดข้าวเนี่ยมันสิแห้งนานเศร้า เอาเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคน หน่อยก็กินไรก็กินมื้อหน้าจะกินไหม ตอนนี้กินลาบ กระรอกน้อยไปก่อนกระรอกน้อย มื้อจังกิน ต้มซั่วงูหรือว่าออมแล้วแต่นะ เพิ่งนกเพิ่งงูมื้ออื่นเช้าจัง มื้อนี้ค่ำเลยกินตัวนี้ไปก่อน เป็นยังไง แห่เผ็ดแล้วบัดนี้ แห่แน่ เผ็ดเผ็ดว่าบัดนี้ มากิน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  น้องเมื่อทุกคน นี่ ลาบลาบ
ยังมาทอยเนาะ
พูดนะ อืม ครับอือฮึ ใจยังอ่ะอืม มันเผ็ดนั่น เผ็ด กินได้กินได้ กินอะไรที่ซักยาเนี่ย <laughs> มันคือข้าวไข่
ทะลึงเนาะ
<laughs> อืม ครับ ลาบอันนี้ คือกับกระหอกแดงรสทุกคนนะ อันนี้ บ้านเฮาว่ากะเล่นกะเล่น แต่ว่าเนื้อมันเนี่ยรสชาติอันเดียวกันกับกระหอกกระหอกแดงรสชาติคือกันต่างแต่ว่ามันตัวน้อย
ไปล้างมือไป
กลับมามาเดือนกับพอดีคำ เนาะเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคน อย่างไรก็คลิปนี้ก็จะได้ปิดไว้เท่านี้แล้วก่อนทุกคน อย่างไรก็ขอมุกขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจเฮาฮอดจุดนี่นะทุกคน อย่างไรก็ฝากติดตามเพจเด้อทุกคนอยากผ่านไวๆอยู่ นะพอละพบพ้อกันในคลิปหน้าวิดีโอหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย